พี่เจตคนกลางแต่ว่าจริงๆก็
น้องไม้คนหล่อ
คุณยายคนแก่เหมาะสมเชื่อเรื่องผีไหมตอบเลยจ้ะ
เชื่อครับ
Oh my god
โอ้ย
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาจะชอบลงประทับตอนกลางคืนแบบตอนมันเที่ยงคืนอะไรเงี้ยแล้วก็ขับไป ปิด
ฟีดคือตดเหรอ
ไม่ใช่
เล่าเรื่องผีไปมากมายแต่มั่นใจว่าที่เนี้ยไม่ยังไงก็ปลอดภัยไม่มี
ถ้าเจอก็คือเป็นผีแบบหล่อหรือว่าหน้าตาดีอะไรเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ ฮา สหวีด โฮม นะคะ Ghost Comedy ที่บ้านนี้ไม่มีผีแต่ว่ามีคุณยายเอาวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะอยู่ที่โครงการเศรษฐสิริวงแหวนจตุโชตินะคะแขกรับเชิญของเราสัปดาห์นี้ก็สบายตาเช่นกันโบเผือกก็คือ อย่างนี้ได้เลยบ้านทุกหลังนั้นสบายตาแขกรับเชิญคือสบายตาและน่ารักเพราะฉะนั้นเชิญมาเลยดีกว่านะคะอุตส่าห์เตรียมหวีดกันอยู่แล้วติวเตอร์กรภัทรและยิมปริญญากร
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเห็นไหมมันสบายตาอย่างที่บอกจริงๆสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะสองคนนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยจากพี่เจตคนกลางพี่เจตคือใครแล้วคนกลางคือใครอ่ะลองเล่าย่อๆ
ใช่ครับ
ไป เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ
เป็นการเล่าที่ง่ายนะค่ะมาก
คือเป็นคนกลางๆครับไม่ว่าจะด้านความสัมพันธ์หน้าตาครอบครัวหลายๆอย่างเป็นคนกลางหมดเลยครับ
พี่เจเนี่ยจะทำงานอยู่ออฟฟิศแล้วก็วันหนึ่งมีน้องไม้ซึ่งผมเป็นน้องไม้ก็มาฝึกงานในออฟฟิศนี้เราก็เริ่มมีความรู้สึกมากขึ้นใช่แต่คนนี้ก็จะเป็นสายแบบไม่ดีพอแบบคนหน้าตาดีกว่าเราตั้งเยอะแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ โถ
ไม่มั่นใจตัวเองอะครับ
นี่ตอนนี้ก็เป็นแม่ยายคนกลางครับผม
คนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปเนี่ยจะมีชะตากรรมอย่างฉันนี่แหละเป็นอย่างไรเอาเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้พี่เจตคนกลางแต่ว่าจริงๆก็
น้องไม้คนหล่อ
คุณยายคนแก่เหมาะสมเลย
วันนี้จะพาคุณ
คุณยาย
ยายมาซื้อบ้านเป็นของขวัญ่ให้นะคะ
ใช
หลังจากที่ได้บ้านที่ผลิตจากกระดาษแล้วก็ตรงกลางมีกาพร้อมกับอาหารหนึ่งชิ้นเอ๊ะนั่นบ้านแมลงสาบขอโทษจริงๆมีเรื่องต้องคุยกับสองคนนี้อีกเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวชวนเขาไปคุยกันในบ้านดีกว่า
โอเคครับไปเลยครับ
นะจ๊ะไป
อ๋อหลังนู้น
อ้าวไม่ใช่หลังนี้เหรอ
อ๋อหลังนี้เหรอ
อ๋อหลังนี้
เราสองคนเนี่ยถือว่าเป็นเจนสองของดูมันดิเคยเจอพวกยีป๊อปปี้อะไรอย่างงี้ป่ะ
เจอประจำครับแก๊งเจนหนึ่ง
ดูประจำฮะ
เหรอ
ชอบเล่นชอบแหย่ชอบถามนู่นถามนี่ถามไปเรื่อย
อะไรแล้วยิมกับติวเตอร์ต้องไปทำอะไรซนๆเหมือนเจนหนึ่ง
อาจจะไม่โซนเท่าเจนหนึ่งใช่แบบคนละสไตล์กัน
เจนหนึ่ง เรียกว่าเป็นตำนานอะไรอย่างเงี้ยแบบ
กิจกรรมที่มักจะทำมันคืออะไรจ๊ะ
เป็นแนวเฮฮามีถ่ายเรียลิตี้บางทีก็มีถ่าย react บ้างแฟชั่นทะเลอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีใครเอาผ้าปูที่นอนมาทำชุดต่อไปแล้วไป
นี่จบแฟชั่นที่ไหนมาครับเนี่ย
เอ้ย เอ้ยลูกสองลูกสอง อ่ะลุกนั่งมาครับลุกนั่งเฮ้ย 1 2 3
หนึ่งสอง สาม
จะบอกว่าแฮนด์อยู่ จริงๆเธอสองคนทั้งยิมทั้งติวเตอร์นี่เป็นคนติดบ้าน
ไม่ติดบ้านครับเพราะอยู่คอนโดครับเพราะอยู่คอนโดครับเพราะอยู่คอนโดครับ
เราเป็นคนอยู่ติดคอนโดไหมจ๊ะหรือคอนโดมีไว้สำหรับนอนเฉยๆวันที่ขี้เกียจก็คืออยู่บ้านสามารถถ่าย
ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ
อย่างงี้ไปได้ทั้งวันเหมือนกันของติวเตอร์ก็เป็นคอนโดเหมือนที่บ้าน
ถ้าผมกลับต่างจังหวัดเนี่ยวันไหนเราจะอยู่ที่บ้านกับครอบครัวครับบางวันไหนเราจะออกไปหาเพื่อนๆครับ
ที่ไหนอะจังหวัดอะไร
จังหวัดน่านครับ
จังหวัดที่ไกลที่สุด
มีอีกหนึ่งจังหวัดที่ไกลกว่า
อะไรจังหวัดอะไรจ๊ะ
นู่นนู่น
ไม่มีในโลก
ไม่มี
จังหวัดอะไรน่ากลัวที่สุดอยู่ข้างๆจังหวัดเธอเลย
จังหวัด
จังหวัด ยิมคนที่ไหน
คนลำพูนครับ
คนลำพูนเหรอ
Yeah.
คนเดียวกับลำพูนอย่างช่วงนี้กระแสหนังผีนี่มาแรงมากเลยอะเรื่องล่าสุดได้ดูไหมลัดดาแลนด์
10 กว่าปีแล้ว
เอาเหรอ
ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบขนหัวลุก
จำได้ไหมว่าเรื่องที่ดูแล้วกลัวที่สุดคือเรื่องอะไร
2-3 แพร่งมั้งฮะ
สี่แพร่งสตาร์ทที่สี่
หรอ
ผมให้ลัดดาแลนด์นะ
ลัดดาแลนด์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าน่ากลัว
ทั้งที่จริงผีโผล่มันไม่ได้เยอะด้วยเนาะแต่มันแบบมวลมันน่ากลัวเนาะ
มวลพลังงานนะ
เฮ้ย
เล่นเป็นผีได้จิแบบหนึ่งอย่างอยากเล่นเป็นผีอะไร
ผีตลกครับผีฮาโลวีนอะไรเงี้ยผีจีนพอหน้าเราติๆ
กองกอยเงี้ยเหรอ
กองกอยแล้ว
แล้วก็แทงนักข่าวแล้วก็เอายันแปะอย่างงี้ปุ๊บก็จะค้างแล้วติวเตอร์ล่ะคะ
ซอมบี้นะ
อ๋อ
จริงๆเราสองคนก็ยังมีเล่นซีรีส์ซอมบี้ด้วยใช่ก็กำลังจะเปิดกล้องแหละครับชื่อ Zomvivor ครับถ้าชื่อภาษาไทยก็เป็นมหาลัยคลั่งครับผม
เพราะฉะนั้นไหนๆก็คือมีความเกี่ยวข้องเดี๋ยวเล่นเกมที่เกี่ยวข้องกับผีนิดนึงดีกว่ากับเกมนี้นะคะคำต้องสาป เรามาเล่นเกมคำต้องสาปกันนะคะกติกาคือ3คนห้ามพูดคำที่อยู่บนหัวของตัวเองถ้าเกิดว่าใครหลุดพูดคำของตัวเองออกมาจะโดนทำโทษวันนี้เราจะทำโทษด้วยการตอกเล็บ
อุ้ย
เรียนมหาลัยทุกมหาลัยมันจะต้องมีตำนานผีของตัวเองอ่ะสร้างเรื่องได้เลยสร้างเรื่องได้เลย
วันหนึ่ง
นิทานอีสปเป็นเนี่ย
วันหนึ่งวันที่31เรามีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบต้องทำกิจกรรมโรงเรียน
เพราะว่าอย่างตอนกลางคืนโรงเรียนมหาลัยเขาก็จะมีเหมือนจัดกิจกรรมจัดฮาโลวีนปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ต้องเข้า
ประตูผีประตูผี
เขาก็จะให้ทีมเขาก็จะให้ทีม
ใครพูดกูเหรอ อีอะไรวะ อะไรอ่ะเกมจบเร็วจังเลยอ่ะต่ออ่ะฉันแพ้แล้วแต่ฉันจะมีสิทธิ์สลวนต่อ
คือปกติอะกลุ่มนี้จะเอารถยนต์มาแต่วันนี้คือทุกคนอะเรียกวินเพราะว่ารถยนต์ของแบบเพื่อนคนหนึ่งพัง เราไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เรากำลังจะช่วยเสริมไงเราเล่าอยู่
แล้วรู้ไหมแบบนั่งทำไมต้องนั่งวิน
รถเต็ม
รถพังก็บอกไปเมื่อกี้ไง
ถ้าเป็นผมอะเจอไฟอย่างนั้นใช่ปะผมรีบวิ่งหนีเลย
วิ่งหนีแล้วไปไงต่อ
ฮะ คือก่อนที่จะวิ่งหนีมันจะแบบ
ไปไหน
คือเราต้องเห็นภาพสถานการณ์ต่างๆมันแบบมันน่ากลัวมากแล้วเราก็เลยแบบจนทนไม่ไหวอะ
คือถ้าเป็นฉันฉันก็จะไม่อยู่ฉันก็จะออกจากมหาลัยให้เร็วที่สุดบอกพวกมึงไปหาทางยังไงออกจากตรงนี้ไปให้ได้ก่อนฉันน่ะไม่ได้เท่าไหร่หรอกแต่อีพวกรอบข้างฉันเนี่ยมันทำไม
ใช่ ไป ผีเข้าเหลือเราอยู่คนเดียว
เขาก็วิ่งก่อนเลย
ไม่ประตูออกไม่ได้
เรียกวินมาเลย
อินเทอร์เน็ตพัง
โทรได้
คือโทรศัพท์หายไปนานแล้ววิ่งหนีมาอยู่ในห้องนี้ไงก็เลยแบบหายไปแล้ว
แล้ว คือไม่อยากกลับรถยนต์อ่ะ
storyline ของเรื่องนี้คืออะไร
<laughs> ไม่มี
ถ้าเกิดไปเจออย่างนั้นนะเธอไม่กลัวเหรอวะ
จริง
กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวเหรอ คำที่ตัวเองเขียนด้วย
ไม่มอไซค์ก็รถยนต์ไม่มอไซค์ก็รถยนต์
โคตรพิรุธเลยอ่ะเกมนี้นะคะทีมเป็นคนชนะไป บทลงโทษของเราในฐานะที่เราพูดเรื่องผีลงโทษก็จะต้องเกี่ยวข้องกับผีวันนี้จะให้กินน้ำเหลืองผีบ้าหรือเปล่าวันนี้จะต้องให้ทานมันฝรั่งรสพริกปีศาจคู่กับมะนาวแม่นาค มันได้ใส่กางเกงเทาอยู่นะเอ๊ะทำไมถ่ายแล้วเป็นกางเกงดำไม่ต้องสืบนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ๋อ
ไอ้หนูยายจะบอกให้นะ
เดี๋ยวเติมอีกนิดนึงครับเดี๋ยว
ชีวิตคนเราเนี่ยนะมันไม่ได้เยอะจะยืนจะยาวหรอก
จะยืนจะยาวอะไรต่อนะครับ
เข้ากันเฉยเลยว้ายชนะอดกินจ้ะ วางเรื่องราวสุดสวีทก่อนจะให้เล่าเรื่องผีต้องถามก่อนคำถามนี้มีแค่ตอบแค่ yes หรือ no เท่านั้นเชื่อเรื่องผีไหมตอบเลยจ้ะ เชื่อเหรอ
เชื่อครับ
ทำไมเชื่อเพราะเคยเจอเหรอ
ผมเคยเจอ
Oh my god คำถามข้อที่สองแล้วกลัวผีไหม โอ้โหอนุกลัว
กลัวถ้าเป็นผีที่แบบสร้างขึ้นมาไปได้
แล้วเคยเจอผีหรือไม่ อุ้ย อ่ะเล่าเลยฉันว่าจากดีกรีความเจอฉันว่าของเธอจะเป็นระดับประถมปลาย
แต่ของผมประถมปลายเสร็จปุ๊บข้ามไปด็อกเตอร์เลยไม่ด็อกเตอร์นี่หมายถึงว่าเข้าวิทยาศาสตร์ต่อ
<laughs>
อ่ะลอง
เราชอบขับรถทำบุญตอนกลางคืน5 ทุ่มอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาจะชอบลงประทับตอนกลางคืนแบบตอนมันเที่ยงคืนอะไรเงี้ยแล้วก็ขับไป ปิด
ปิดคือตดเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ตำรวจเรียกปิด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 
อ๋อ
วัดปิด
วัดปิด
วัดปิดผมก็จอดรถอยู่สักพักประตูเปิดเอง อีกใจหนึ่งเรารู้สึกเราทำดีเราก็เลยไม่กลัวเพราะเราจะมาไหว้ท่านอะไรเงี้ยท่านอาจจะรับรู้ว่าเรามาแต่เราแค่ไม่ได้เข้าไปอะไรเงี้ย
เออ แล้วเข้าไปมาสรุปวันนั้น
ไม่เข้าฮะ <laughs> ไม่กล้าเข้าท่านรับรู้ผมก็เลยยกมือไหว้ข้างหน้าแล้วผมก็ไปเลย
อ๋อ ขนลุกไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ยแต่ของเขานี่เจอเป็น
ไหนอ่ะ
เรื่องมันเกิดประมาณเกือบ3 ปีก่อน
แล้วเรื่องมึงดึงเสียงต่ำช่วยด้วยหน่อยสิ
มาอยู่ห้องห้องหนึ่งในกรุงเทพก็เป็นคอนโดครับผมช่วงประมาณ 3-4 เดือนแรกคือแบบผีอำบ่อยมากแล้วแบบจะเห็นเงาดำๆแล้วก็จะมีครั้งหนักสุดคือเราจะเห็นแบบเป็นตัวจริงๆเลยแบบผมไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงโดนตะโกนใส่หน้าแบบกรี๊ดกรี๊ดใส่หน้าอ้าอ้าอะไรประมาณเนี้ยจนแบบหลุดออกมาหลังจากนั้นก็โทรไปหาหลวงพี่แต่หลวงพี่อ่ะบอกว่าเราอ่ะนอนแบบพักผ่อนน้อยพี่ที่รู้จักกันก็บอกว่าประตูห้องนอนเราอ่ะมันตรงกับประตูห้องน้ำแบบพอดีเป๊ะเลย
ว้าย เออ
เราอาจจะรับสิ่งไม่ดีเข้ามาในห้องนอนเงี้ยเขาก็เลยแนะนำให้เราแบบเอา
อ๋อ
มีประตูไหมนะ
อะไรนะ
เช็คก่อน
อันนี้ฮวงจุ้ยที่นี่ฮวงจุ้ยดี
ดีมากใช่ให้เราหากระจกไปติดหน้าประตูห้องนอนเราหลังจากนั้นเราก็ไม่ค่อยได้เจอแล้ว
เหรอ
หลังจากผมย้ายออกจากห้องนี้ไปอยู่ที่อื่นแล้วมีคนมาอยู่ต่อก็คือโดนเหมือนกันเลย
เหรออุ๊ยตายแล้ว
ผีเนี่ยคือพี่เขาเล่าให้ผมฟังว่าเหมือนกับที่ผมเห็นเลยผ่านไปตอนเช้า เปิดประตูห้องไปก็คือเพราะว่าไอ้กระจกที่ผมเคยเอาไปติดห้องเนี้ยมันตกลง
จริงมันมีวิธีง่ายๆไม่ต้องใช้กระจกหรอกถ้าเกิดว่าประตูห้องนอนกับประตูห้องน้ำอะมันตรงกันใช่ป่ะเธอถอดประตูห้องน้ำออกไปดิเวลาอึเวลาฉี่เขาก็เห็นหมดเท่านั้นเอง
ออกให้หมดเลยประตูไม่ต้องติดมานะ
สมัยก่อนน่ะหน้าหมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นตลาดซื้อกับข้าวแล้วก็รอมอเตอร์ไซค์ก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอะโผล่มาแล้วก็อัพไปก็บอกไปส่ง บอกว่าพอขึ้นมาปุ๊บดึกๆแล้วนะมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มส่งเสียงอะตอนแรกก็นึกว่าเป็นเสียงลมเว้ยแต่มันเป็นเสียงโอ้ย เออสักพักหนึ่งอะไม่ใช่เสียงลมว่ะเสียงคนแล้วก็เริ่มร้องโอ้ยโอ้ยไม่ได้หนาวเว้ยอากาศมันก็ปกติอะให้เสียงคนที่ไหนวะ เสียงคนขับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละแต่ร้องอย่างเงี้ยตลอดโอ้ย โอ้ยฉันก็เลย กั้นใจถามว่า พี่เป็นไรเปล่าคะ เขาหันมาบอก ร้อนถุงแกง ซื้อแกงแล้วไปนาบหลังเขาอย่างเงี้ย
เข้าใจมันร้อน
ไปลงข้าวต้มปลาข้าวต้มหัวปลาเอาจริงแต่ว่าที่เศรษฐศิริวงแหวนจตุโชติทุกอันของเครือเนี่ยไม่มีผีนะสบายใจได้เดี๋ยวพาเดินชมจะได้เห็นว่าตรงโครงการของเศรษฐศิริวงแหวนจตุโชติเนี่ยไม่น่ากลัวสวยงามปลอดภัยแล้วก็จะได้เห็นว่าน่าอยู่มาก
นะอยู่
นะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นแถวนี้กันดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูตรงคลับเฮาส์ด้วยดีมากเลย
ครับผม ครับผม
เล่าเรื่องผีไปมากมายแต่มั่นใจว่าที่เนี่ยไม่ยังไงก็ปลอดภัยไม่มี
ถ้าเจอก็คือเป็นผีแบบหล่อหรือว่าหน้าตาดีอะไรเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ อุ้ยตายแล้ว
อุ้ย
คือกว้างขวางมากอ๋อเขาก็จะจัดฝั่งห้องนอนอ่ะให้ไปอยู่ทางนู้นเพื่อที่แบบแสงมันจะได้ไม่แยงไม่กวนขนาดนั้นเขาออกกำลังกายก็ได้ตรงนี้
สำหรับคนแบบวอร์ม
ขอลองได้ไหมครับ
ไม่ใช่ได้ โอ้โห
อุ้ย แต่ผมชอบตรงโถงบันไดมันโล่งดีมันเหมือนแบบอยู่ในสวรรค์ อุ้ย
คุณแม่หันไปทางนี้ก่อนมันตกใจคุณแม่พอเนี้ยพอพี่แบบใส่อย่างเธอเอาเหล่านี้มาให้ใส่อ่ะฉันดูกระเลอกระลังเหมือนกันเนาะ
โอ้ย ตึงตึงตึงโอ้ย
ในบ้านนี่ก็คือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเนาะ
ครบแล้ว
แต่ว่าส่วนกลางเขาก็น่าสนใจมาก
ผมอยากดูเพราะจริงๆผมชอบแบบเดินสวนมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงคลับเฮาส์ด้วยค่ะป่ะเดี๋ยวไปดูด้วยชุดนี้เหรอ
ใส่แค่เสื้อกล้ามดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราออกกำลังกายแล้วป่ะ
ทำไมฉันต้องเชื่อเด็กพวกนี้เหล่านี้ด้วย เฮ้ย สระว่ายน้ำส่วนกลางน่าสวยมากเลยเนาะมีระบบความปลอดภัยที่ปลอดภัยมากแล้วก็เนี่ยสวนใหญ่มากเลยอ่ะ
เตะฟุตบอลได้กับลูกๆหลานๆมาวิ่งเล่นช่วงเย็นอะไรเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆ ถูกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคุณผู้ชมที่มองหาที่อยู่อาศัยที่ทำเลดีๆแต่ว่ายังใกล้เมืองอยู่แต่ว่าเข้ามาแล้วก็มีแต่ความสบายตาสบายใจเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยสำหรับเศรษฐศิริวงแหวนจตุโชตินะคะคุณผู้ชมถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยโทรไปสอบถามได้ที่1685หรือว่า www.sansiri.com คือจริงๆแล้วโครงการที่อยู่อาศัยของแสนสิริไม่ได้มีแต่โครงการบ้านอย่างนี้นะทั้งคอนโดมิเนียมแล้วก็ทาวน์โฮมเนี่ยก็มีให้เลือกในหลากหลายทำเลที่เหมาะสมแล้วก็เข้าไปอยู่ยังไงก็สะดวกสบายใจคุณผู้ชมวันนี้น่ารักมากเลยเนาะ อยากจะอยู่ให้อีกยาวๆเลยขอบคุณแขกรับเชิญของเราสองคนมากเลยอยากจะให้มาแทนเทปที่แล้วเลย <laughs> ในวันนี้ขอบคุณติวเตอร์กับยิมด้วยนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากพี่เจตคนกลางด้วยนะครับ
มีอีกหนึ่งเรื่องครับก็กำลังใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับก็เรื่อง Zomvivor นะครับมหาลัยคลั่งแล้วก็เป็นแนวซอมบี้ครับผม
รอติดตามสนุกสนานแน่นอนนะคะรวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของน้องด้วยไม่ว่าจะเป็น High Five MySpace ICQ และ MSN Messenger เก่ามากเลย วันนี้ขอบคุณ2คนนี้ด้วยนะคะยังไง
ขอบคุณครับ
episode หน้ากลับมาติดตามดูกันว่าผมจะชวนใครมาดูโครงการดีๆของแสนสิรินะคะติดตามได้ใน ฮาสวีทโฮม Ghost Comedy ที่ไม่มีผีแต่มีแต่ความสนุกสนานวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีนะคะ